อัสสลามุอะลัยกุมวันนี้เข้ามาดูแลสวนนะครับ สวนทุเรียนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับ อายุประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะครับนี่นะครับ ยอดสูงเลยนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในต่อนะครับ ว่างๆก็มาดูแลสวนนะครับ นี่ก็เป็นต้นเงาะนะครับ เงาะโรงเรียนนะครับ นี่นะครับข้างหน้านู้นนะครับ พวงมณีนะครับ ต้นสูงลิบลิ่วเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ลำต้นนะครับ ลำต้นใหญ่แล้วนะครับ นี่นะครับเป็นพวงมณีนะครับ ไม่รู้ว่าปีหน้า จะออกดอกหรือยังนะครับคอยลุ้นดูนะครับ ตอนนี้พยายามเร่งใส่ปุ๋ยนะครับ นี่นะครับ พวงมณีนะครับ แล้วก็อีกต้นนี้นะครับ นี่นะครับนี่ก็เป็น พันธุ์พวงมณีนะครับ ใบก็ ใบจะร่วงไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ ช่วงนี้ใบร่วงนะครับ ตอนนี้ดูลักษณะลำต้นก็ใหญ่ ก็ใหญ่แล้วนะครับ นี่นะครับ ทุเรียนของเรานะครับ นี่นะครับ ข้างหน้านู้นก็เป็น พวงมณีนะครับ เออนี่นะครับ ตอนนี้ก็มีหญ้ารกเลยนะครับ ว่างๆเราก็จะมาตัดหญ้านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ว่างๆจะมา ตัดหญ้า นี่พวงมณีนะครับเดี๋ยวว่างๆก็จะมาแต่งกิ่งนะครับ ต้นแรกก็เป็นต้นนี้แล้วก็ แล้วก็ขึ้นมาต้นนี้เสริม ก็เราก็จะแต่งกิ่งนะครับกิ่งยังไม่แต่งเลย นี่นะครับ ต้นนู้นก็ยังไม่แต่งนะครับ ดูนะครับ หญ้ารกเลย เราก็ตัด เราก็ตัดต้นที่ เล็กๆเดี๋ยวว่างๆเราก็จะมาแต่ง วันสองวันนี้แหละจะมาแต่ง ลำต้นเท่าขาแล้วนะครับ นี่ต้นเงาะนะครับ อ่านี่นี่ หมอนทอง นี่ก็หมอนทอง นี่ยังไม่ค่อยใหญ่นะครับ สำหรับท้ายนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ